เอาลครับสวัสดีเพื่อนเพื่อทุกคนด้วยครับพบกับมาเฟียภักหนึ่งนะฮะมาเล่นกันต่อเลยนะฮะไปที่ไหนให้ขึ้นรถให้เราเป็นคนขับอีกสิถ้าจัดไปนี่ให้ไปที่ไหนเนี่ยพักเก็ตลอดน่าจะเป็นสวนสาธารณะนะโอเคออกมาไปไปไป Sure, sure, sat out on the road waiting till he's finished with his brawn. <laughs> if you don't want me to call I won't. It's fine, boss doesn't have to know. Nah, you're coming. The boss said you're coming. Just, you got a face like you're being taken for an errand. I don't <think> I want Gates thinking we're frails. Why is Gates selling the level wings? First time Gates pulled in with his trucks, Morello decided to change up the terms. The big guy himself popped him in the nose as part of their renegotiation. His nose is going to get more in a pop if Morello hears we're involved. That's why we're pretending to stick him up. Then he'll go back to his pop and tell a sob story about being robbed at gunpoint. He'll convince his old man that Morello can't protect the merchandise. they will need to find a new buyer out here, and he's heard of a stand-up guy named Salieri. This plan is some bullshit, Tom. Holly told it to me yesterday and somehow it's gotten worse. Hey, when you get a lead for the boss, and you don't know, just drive him places. Then, then you get to pick holes. So then, shut your damn mouth. Ah, whatever helps you sleep. When Morello tracks you down, don't come crying to me. You serious? you actually serious. Fellas, knock it off. Christ. รู้สึกไหมว่าเกมมันเหมือนมืดๆนะครับแต่อันนี้คือค่าเริ่มต้นนะเป็นค่าเริ่มต้นของเกมนะก็ไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งค่าแสงสว่างอะไรเลยนะมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มนะครับอาจจะเป็นที่ตัวเกมอ่ะจริงๆเราเพิ่มแสงได้นะเนีหยหรือเขาอาจจะให้บร,รยากาศเงาที่นี่หรอถึงแล้วมันคือที่ไหนไม่รู้อ่ะจอด เหมือนมีคนมารอเราแซมหรือเปล่าโอเคไปที่ชั้นบนสุดชั้นบนสุดข้างในวะนี่ไงโอเค place seems clear so far. Only people with cars are people with jobs. Nine to five, place is deserted. Well, we got jobs and we're here. That kind of a job, sure. Anything else we need to know about Gates Bowden? My daddy's got a bust-up nose and crates full of the good stuff. Our kind of guy. Our kind of guy. ะรโเรา,าจอดไหนจอดต,ตรงนี้โอเคพอเล่ Good to see you, pal. Yes, you too, Gates. Well, I hope you all have good taste. น่าจะมาติดต่อธุรกิจกันนะครับ ain't Tommy really มีดมด้วยกินปากไม่ใช่เรื่องตลกแต่เริ่มตลกแล้วตอนนี้ <c oughs> First payment. If the Don's impressed, he'll finance more rents. And each one's gonna be bigger than the last. We're all gonna be rich, Please, Sure thing. Now we just gotta conclude this transaction. you No, no! It's okay Oh What? I told you we gotta make it look like a proper robbery Damn thing's gonna be crooked by the time I'm done with this city Ah, don't worry pal all the dope you're in You're gonna be able to pay for a new one เวแล้วงานงอกใครแม่งยิงวะกาดให้หมดเลยโอเคเฮ้ยรีโหลดโอเคหมดหมดแล้ยังใครวะพวกไหนวะเขาก็ซุนกันรีโหลดนิดนึงตายหาแล้วมึงเนี่ย เดินมาดูน่าจะไม่รอดโอ้โแม่งสั่งกูรัวๆเลยโอเคเอารถไปอ้าว,เ,าาวเฮ้ยยังไงเนี่ยได้เราล่ะต้องคุ้มกันรถใช่ไหม คันนี้ไปแล้วกันเอาไม่ได้เหรอยังไงวะให้ใครขับให้เราขึ้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิอ๋อวิง่งวิ่งเคลียรถนะครับเคลียทางให้เคลียเฮ้ยหนวะาม,นมาแล้วยิง,องโอเค ตายตรงไหนตรงนี้มีโลรมาโอเคลูกบานเลยครับเฮ้ยเหมือนจะมีระเบิดงว้างมาเรียบร้อยเรียบร้อย,เ,ย,อยเสร็จไปตายไม่หมดเหรอรมียาขอเอายาก่อนได้ไหม ียาครับค่อยๆไล่ล่าไปเอากระสุนก่อนลีโหลดทอมสันไปต้องป้องกันรถให้ดีว้าวสวัสดีตายทำไมไฟไหม้แบบนี้ล่ะ ว่าอย่างนี้ก็เอารถออกไม่ได้สิอ๋อนี่ไงประต,ตูเปิดเข้าไปน,าน่าจะมียิงกว่าดูแล้วลงล่างผมว่ามียิงแน่นอนดูแล้วเนี่ยจากลักษณะซ้ายขวามาอีกแลับโอเคโหมาพอดีตายปึนสั้นดีกว่า น่าจะคล่องตัวขว่าครับเฮ้ยมีระเบิดแล้วดีมากเฮ้ยมีเก็บของขอเก็บของหน่อ,อยโอเคมาหมุนต้องหมุนนะครับเพืเปิดน้ำนีมากไปต่อได้แล้วเราก็าออก

ไห,ไหนวะตายซะดีมากอยู่ตรงไห,ไหนวะน่าจะเครียรอุ้ยไม่มียาวะ่ะตรงนี้บ้าเลยไม่มียาเฮ้ย <c oughs> นี่ไงยาได้ยาพอดีไปได้ต่อโอเคยังไงครับ กแซหน่อยอยดิเขับรถไปเหรอขับรถเคลียร์ทางโโขนาดน,นั้นเลยใช่ไหมจะปลอดภัยไหมวะเนี่ยโอเคค่อยๆไปแล้วกันมาแล้วโอเค ตามไม่ทันวะเอ้ยชนปัดโอ้โยต้องปอกป้องรถให้ได้ครับสองคันข้างหลังมีมาไหมไม่มีจะตามทันไหมวะแม่งโดนบี้อยู่สองฝั่งเลยลองดูครับ ก่อนให้รถก่อนให้รถบรรทุกจะพังเออไปเร็วไปเร็วอุ้ยโดนรัวๆเลยว่ะอย่างนี้อย่างนี้ไม่ปลอดภัยอุ้ยเบียดใหญ่เลย โอ้ยเยี่ยมเลยเย็บเ,เยี่ยมมากเยี่ยมมากโคตรเจ,จ๋งไปแล้วครับไปแล้วครับออมาอย่างนี้เลยนะสุดยอดมันน่าจะไม่ตามมาแล้วละ่ะมาขนาดนี้มาขนาดนี้เดี๋ยวก่อนโอ้โหยจยอดเลยนั่นแค่บอกว่าใช่หวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ยแดงว่ะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้บ้าอุ้ยแดงแดงเดี๋ยวก่อนแค่ฟื้นก่อนฟื้นก่อนมีเลือดแป๊บนึงจะตามทันไหมนี่เหยียบมิดด้ามเลยนะ เกือบเกือบชนสะแดงเลยชนสะแดงเลยจะถึงที่ไหมผมว่ารถรถถังนะไม่ใช่รถถังรถบรรทุกก็รอดนะแต่ว่าเราอะไม่รอดเกือบไปแล้วเกือบไปหาขับขึ้นโกดังไปเลยไปไปด้วยกันนี่แหละ Lost part, To It's like a 38. Morello's boys caught up with you? Like yeah, a We took care of it. What about the kid from Kentucky? Well, he took a slug to the shoulder. But, uh, he's a tough blocker. He and his crew dusted out as soon as we bumped off Morello's hatchet men. Getting shot will give Gates and his pop another reason to ice Morello out of the whiskey business. Well, let's see if this hooch was worth all the trouble. Excellent. I'll work out the details with Papa Gates. But once we're running this Kentucky Brown, we'll be back in brass buttons. Good work, son. I'm proud of you. I'm proud of all of you. Some lit. Saludos. Oh, มิคายอนั่งคุยกันไม่เลิกตั้งแต่พาร์ทแรกนะครับเหมือนจะมาเล่าทุกอย่างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับให้คนนี้ฟังนะแต่ทำให้ยังรูว่านอมนคือใครต่แม่ Some of them even legal. Construction, restaurants, trucking, gambling. We branched out into everything, except peddling dope. By 35, things were looking up. We had good money rolling in on the regular. I had a wife and daughter. Sam was running a club for the Don. Even Paulie had a few records of his own. Wasn't exactly happy, but. What do you call it then? Content. Yeah. That was it and salieri he finally starts talking about getting out of morello's shadow maybe buying our own cops our own politicians hmm that's interesting you think salieri was sourcing high binders in 34 maybe wait well a few years back the voice squad got a judge on solicitation of a minor once in the box, he started confessing all sorts of misbehaving, trying to get a deal. But he coped to taking kickbacks from Morello and your man Salieri. Playing him off one another, trying to goose the take. But once Morello found out, he threatened to bury the George's kids in the beach, still breathing, of course. Christ. That was the missing piece. What was that? Morello was always winding us up. But he never did anything that might start an all-out war. Learning Celieri was building his own bench must have finally tipped his scales, because in 35, he hit us with both barrels. face and pasted it on his face. Hey, oh hey boss what's going on? There? I'm glad you're here. There you go boss. Going to Pepe's for lunch but Carlo called in sick. You up for a drive? Sure boss. Bravo. I'm already starving. You got a piece on you? <tale ratios> you yeah, think I'll need it. Eh, you know how it is. Things with Morello have been a little quiet lately. โอเคเอาละครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ